ทำไมการ์ดใบนี้ถึงโดนแบนตอน Last Will สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ย เราจะมาพูดถึงตัวการ์ดอย่าง Last Will กันครับ ตัวเนี้ยเป็น Normal Spell Card ที่บอกว่า ถ้าเกิดว่า monster บน field ฝั่งคุณถูกส่งลงสุสานใน turn นี้ คุณสามารถที่จะ Special Summon monster หนึ่งตัวที่พลังโจมตี พันห้าร้อย หรือว่าต่ำกว่าออกมาจากใน deck ได้ หนึ่ง ครั้งใน turn นี้ อืมจากนั้นสับ deck ตัวใบเนี่ย ถ้าเกิดว่ามองใน context ของ Yu-Gi-Oh ในยุคปัจจุบันเนี่ยเนาะ มันก็ถือว่าเป็นการ์ดที่โกงมากครับ คือมันมีการ์ดหลายใบเลยที่มัน stat พันห้าหรือว่าต่ำกว่าที่มันเป็น starter หรือว่า extender เก่งๆของหลายๆ deck อะเนาะเอ่ออันนี้มันปี สองพันยี่สิบสี่ pool การ์ดมันก็จะค่อนข้างกว้าง ตัวเลือกของใบเนี่ยมันก็จะเยอะตามไปด้วยแบบนั้นนะครับ อืม แล้วก็ต่อให้มองใน context ของ Yu-Gi-Oh ในยุคสมัยก่อนเนี่ยเนาะ มันก็ถือว่าเป็นการ์ดที่โกงเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่อยู่ใน deck ที่เป็นแบบ เอฟ ที เค อะไรทั้งหลายแหล่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเอ่อ combo ที่มันแรงๆ อย่างเช่นแบบ Magical Scientist เอฟ ที เค หรือว่าตัวไออะไรนะ ที่ผมโชว์ให้ดูในคลิปก่อนหน้าเนี่ย ไอตัว Butterfly Dagger ไอ Exodia แบบนั้นนะเนาะเออมันก็สามารถใช้ใบนี้ได้แบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างการใช้งานในยุคนี้เนาะก็อาจจะแบบไอ้ normal summon ตัวอะไรสักอย่างไปอ่าแล้วก็ทำการ link summon แบบเนี้ยมันก็จะมี monster ถูกส่งลงสุสานจากการลิงก์แล้วใช่ปะอ่าแล้วก็ปาใบนี้ไป แล้วก็ activate ตัว text ของมันอืมเพื่อที่จะโดดไอ้พวก starter หรือว่า extender ของ deck เราออกมา แล้วก็กำ combo ทำนั่นทำนี่อะไรก็ว่าไปแบบนั้นนะเนาะแล้วก็มีจุดหนึ่งที่ผมอยากชี้ให้เห็นก็คือไอ้ตัว text ตรงเนี้ยครับที่มันเขียนว่า once during this turn อืมไอ้ตัว text ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็น text ที่ทำให้ตัวการ์ดใบเนี่ยสามารถ special summon monster ออกมาตอนจังหวะไหนก็ได้ใน turn ของเราเอ่อคือมันไม่ได้บังคับว่าจะต้องโดดในตอนไอ้ main phase อะไรแบบเนี้ยครับ ใน battle phase ก็โดดได้เอ่อใน end phase ก็โดดได้แบบเนี้ยเนาะ มาเดี๋ยวมาดูตัวอย่างการใช้งานกัน ก็ activate ตัว Last Will ไป แล้วก็กด reasoning ประกาศ level อะไรก็ได้ สอง โอเค เจอกีฬาซอรัสเนาะอ่าแล้วก็ใช้ Monster Gate ที่มันบอกว่า sac monster หนึ่งตัว แล้วก็เปิด top ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ monster อ่าก็โดดไอ้ตัวนี้มาอ่าแล้วก็เนี่ย มีเงื่อนไขที่เราสามารถที่จะใช้ไอ้ตัว Last Will ได้แล้ว อ่าเพราะว่าเห็นไอ้ตัวกิลาซอรัสมันลงสุสานไปเพราะไอ้ Monster Gate อะเนาะเราก็สามารถกดเทคตัว Last Will เพื่อโดดพวกแบบ Catapult Turtle Magical Scientist อะไรแบบนี้ได้ อ่าแล้วก็เนี่ย กดใน Battle Phase ได้ด้วย เนี่ยครับ เข้า Battle Phase เนาะแล้วก็โดด Catapult Turtle มาแบบเนี้ย เออ นั่นแหละ แล้วก็ทำ combo ของเราไป เออกด Magical Scientist แล้วก็โดดตัวฟิวชั่นทั้งหลายมาเนาะ อืม โดดมาโดดมาแล้วก็ Catapult Turtle สั่งยิง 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 รัวๆจนมันแบบ เอฟ ที คง เอฟ ที เค อะไรแบบเนี้ยครับ อืม ไป ยาวๆ โอเค ตัวอย่างการใช้งานของไอตัว Last Will ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ